คิดได้แล้วลงตัว บางสิ่งบางอย่าง ถ้า เพื่อนร่วมงานก็ดีอะไรก็ดี เหมือนกับหลวงพ่อก็ได้เพื่อนใหม่ขึ้นมา ได้เพื่อนใหม่ขึ้นมา เกิดมาร่วมโลกเดียวกัน เหมือนกับไปทำงาน ถ้าไปหลวงพ่อก็เดี๋ยวคงได้เพื่อนเพิ่มขึ้นนะ เพื่อนเพิ่มขึ้น เพื่อนอยู่ในโลกเดียวกัน แต่หลวงพ่อชวนพาทำอะไร ก็พา ก็ชวนฆ่าความชั่วไง ฆ่ากิเลส ฆ่าตัณหา ฆ่าความโลภ ความโกรธ ความหลง อย่าเป็นพอกพูน อย่ามันทับถมหัวจิตหัวใจเรามากมายนักหนา เราชำระ เราต้องทำลายมันบ้าง ทำลายมันเลย มันไม่บาปหรอก ฆ่าความชั่วไม่บาปหรอก ฆ่ากิเลส ฆ่าตัณหามันไม่บาปหรอก อย่างนี้เป็นต้น ก็มัน น้องพ่อต้องบอกว่า มัน มันถึงจะเข้าที่เข้าทาง ที่สุดของมันทีนี้ มันจบตอนไหน มันก็มีจุดจบของมันนะ มันก็มี มันลงแล้วมัน มันจะลงไปไหน ก็เหมือนกับว่าน้ำเนี่ย มันไหลไปทางต่ำ ช่วงนี้ก็ช่วงน้ำท่วมโควิดบ้างอะไรบ้างนั้น เยอะแยะไปหมด หลวงพ่อเห็นในทีวีแล้ว เอาละ ชัยภูมิมาอีกรอบหนึ่งแล้ว อย่างนี้เป็นต้น มีอีกรอบหนึ่ง ชัยภูมิ อืม อย่างเงี้ย เสร็จแล้วทีนี้ ตอนนี้ก็ สู้ภัย เรียกว่าสู้ภัย เราหลีก ไปอยู่ที่ไหนบ้าง บางทีพัก ที่โรงเรียนกางเต็นท์อยู่กับบนถนนบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องเยอะแยะไปหมด เราต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไหม ไม่ ฤดูกาลนี้ เวลานี้มันก็เป็นอย่างนั้นเลย ใช่ไหม แต่บางที่บางแห่งไม่ใช่ทั้งหมด ถ้ามันรวมท่วมทั้งหมดทั้งโลกทั้งแผ่นดินคงโอ้โห คงตายเขื่อนคงเน่าเขื่อนเลยเนาะ ถ้าพูดถึงตามหลัก แต่มัน มันท่วมที่ลุ่มไง แม่น้ำสายหลักมันไปไปตามนั้นเนี่ย น้ำมันก็ไหลผ่านไปตามนั้นนะ ไปคดคดงองอตรงนั้นคดโค้งบ้างอะไรบ้าง เป็นคุดคูคุดเนี่ยป้ามันก็ไปของมันเรื่อยน้ำใช่ไหม